คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับโปรเจกต์เดือนละแสนกับ BigBot เอ ไอ นะครับสูตรลับพิเศษเลยนะครับ เอ ไอ Affiliate License คืออะไรนะครับคือวันนี้ทุกคนที่ใช้ เอ ไอ BigBot เนี่ยคุณจะได้สิทธิ์นะครับในการถือ License คือคุณสามารถขาย เอ ไอ ได้ คุณสามารถบอกต่อเพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรรายเดือนหรือโปรรายปียกตัวอย่างโปรรายเดือนเนี่ยเราจะได้คอมมิชชั่นถึง หกสิบ บาทแต่คนบอกว่า หกสิบ บาทมันจะได้เดือนละแสนโอ้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหน ทุกคนต้องติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะให้คุณเนี่ยใช้เวลาแค่ สี่ เดือน คุณจะได้เดือนละแสนนะครับอันนี้เป็นสูตรลับของเรานะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับใน landing page นี้นะครับซึ่งสามารถขอได้จากคนที่ส่งวิดีโอนี้กับคุณนะครับ landing page เนี่ยจะมีรายละเอียด ซึ่งคุณสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือได้ครับในการแนะนำเพื่อนๆนะครับให้รู้จัก เอ ไอ BigBot และ เอ ไอ Affiliate License นะครับซึ่งจะได้สิทธิ์นะครับในการทำเงินด้วยในระบบ Affiliate นั่นเองนะครับเราไปดูโปรรายเดือนกันนะฮะโปรรายเดือน สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้เรียนคอร์ส คุณจะได้ใช้ เอ ไอ นะฟังก์ชันในบางส่วนนะครับแต่เป็นรายปีที่เป็น full function ต่อไปนี้ไปต่อไปนี้นะครับเป็นสูตรลับเดือนละ หนึ่งแสน บาทติดตามไปดีครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นที่รายเดือนเดือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากๆครับกับ Affiliate License ซึ่งตรงนี้เราจะได้สิทธิ์นะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนๆหรือขายได้นะครับบอทหนึ่งเนี่ยเราได้ หกสิบ บาท ถ้าเราขายได้ สิบบอทเราก็จะได้ หกร้อย บาทนะสิบบอทบอทละ หกสิบ นะครับนั้นคุณจะได้ หกร้อย บาทได้ทุกเดือนด้วยแต่คนถามว่าขายได้กี่บอทคุณโอมคุณจะขายกี่บอทก็ได้ เช่นขายร้อยบอทคุณก็ได้ หกพัน คุณก็จะได้เดือนละ หกพัน แต่วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับแค่เพียง สิบบอทเท่านั้นแล้วคุณจะได้รายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท วันนี้เวลาคุณแนะนำสิบบอทนะครับ แล้วบอทเหล่านั้นเนี่ยเขาถือ license ไปขายต่อนะครับเขาก็จะได้สิทธิ์เหมือนกันคือ หกสิบ ส่วนเราเนี่ยบริษัทจะจ่ายเราบอทละ สิบ บาท ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขายเองแต่เนื่องจากว่า สิบบอทนี้เกิดจากการที่เราดูแลเขานั่นเอง ดังนั้น สิบบอทได้ไปขยาย สิบบอทต่อ เราจะมีบอทเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย บอท บริษัทกำหนดแล้วว่าให้เรา สิบ บาทใช่ไหมฮะดังนั้น หนึ่งร้อย บอทคูณ สิบ บาทเท่ากับ หนึ่งพัน บาท เดือนที่ สอง คุณจะมีรายได้จากบอทเหล่านั้น หนึ่งพัน บาท แต่ หนึ่งร้อย บอทก็ไปหาต่อฮะ ไปหาอีกคนละ สิบบอทก็จะได้มาอีก หนึ่งพัน บอทใช่ไหมหนึ่งร้อย บอทคูณ สิบบอทได้ หนึ่งพัน บอท หนึ่งพัน บอทคูณ สิบ บาท บริษัทให้เรา สิบ บาท ก็จะได้เป็นเดือนที่ สาม คุณจะได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมนะแต่ใน หนึ่งพัน บอทนั้นเขาก็ไม่อยู่เฉยสิครับเขาก็ทำงานต่อ เพราะเขาเอาเอ่อเอาไปขายอีก เอาไปแนะนำเพื่อนอีก สิบบอท หนึ่งพัน คูณ สิบบอท เราจะได้มาเป็น หนึ่งหมื่น บอท หนึ่งหมื่น บอทคูณบอทละ สิบ บาท บริษัทจ่ายเรา สิบ บาท เดือนที่ สี่ คุณได้รับไปเลย หนึ่งแสน บาท และตั้งแต่เดือนที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับ คุณจะได้เดือนละแสนทุกเดือน เพราะว่าใน หนึ่งหมื่น บอท หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บอทนั้นยังคงทำงานต่อไป ทุกคนมีรายได้ไม่มีใครหยุด ทุกคนพร้อมจะจ่ายเดือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ผมให้ทุกคนเริ่มต้นที่เดือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาท และขายแค่ สิบบอทนะจูจะขายกี่บอทก็ได้ แต่ผมบอกว่าถ้า สิบบอทเดี๋ยวผมจะคำนวณแล้วว่ามันจะได้เดือนละแสนเมื่อถึงเดือนที่ สี่ แล้วทุกคน copy วิธีการนี้ทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าคุณก็สามารถดูแลนะครับ บอทของคุณได้ที่คุณขายออกไปเขาใช้เขาอยากได้มีรายได้ ใครอยากมีรายได้กับคุณก็มาร่วมงานกับคุณมาขายบอทมาใช้บอทกันอย่างสนุกสนานมากๆเลย ก็จะทำให้คุณมีรายได้แบบนี้ เห็นไหมฮะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เป็นวิธีการที่ง่ายแสนง่าย คุณอยากได้ไหมสี่เดือน เดือนละ หนึ่งแสนบาท ที่สูตรลับสูตรนี้ผมเปิดเผยให้กับคุณเลย ถ้าใครต้องการเลยฮะดูคลิปที่ สาม ต่อนะครับ ดูวิธีการสมัครครับ